ถึงเวลาความอร่อยกับ The Cheesecake Factory ชีสเค้กอันดับหนึ่งในอเมริกา จาก Beverly Hills กับตำนานแห่งความอร่อยที่ถ่ายทอดกันมากกว่า 50 ปี มาเมืองไทยครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ชีสเค้กนะคะ แต่เขาจะยกขบวนเมนูมากกว่า 200 รายการ ที่จะมาเสิร์ฟความอร่อยอย่างเต็มรูปแบบ และให้บริการแบบ Full Option เช่นเดียวกับในอเมริกาค่ะ ปักหมุดครั้งนี้สาขา Flagship Store แห่งแรกในประเทศไทยที่ Central World ซึ่งถือเป็นแห่งที่ 5 ในเอเชีย ต่อจากเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง ฮ่องกง และมาเก๊าค่ะ สำหรับตำนานความอร่อยของ The Cheesecake Factory ได้เริ่มขึ้นเมื่อปี 1940 ณ เมืองดีทรอยต์ มิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อคุณเอเวอลีน โอตัน ได้พบสูตรขนมชีสเค้กในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น หลังจากนั้นก็ลองทำตามสูตรและพบว่าเป็นชีสเค้กที่อร่อยเด็ด เธอจึงตัดสินใจอบชีสเค้กนี้เพื่อขาย จากนั้นในปี 1972 คุณเอเวอลีนและคุณออสการ์สามีของเธอ จึงตัดสินใจย้ายไปสร้างครอบครัวที่ลอสแอนเจลิสและเปิดร้านขายชีสเค้กอย่างจริงจัง ซึ่งชีสเค้กมากกว่า 20 ชนิดของคุณเอเวอลินนั้น ได้กระจายไปยังร้านอาหารต่างๆทั่วลอสแอนเจลิส กระทั่งในปี 1978 คุณเดวิดลูกชายของคุณเอเวอลิน มีความคิดอยากจะเปิดร้านอาหารที่ลูกค้าจะได้อร่อยกับขนมของแม่ได้อย่างเต็มที่ ปลายปีนั้นเอง พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดร้านอาหารร้านแรกขึ้นในย่านเบเวอร์ลี่ฮิลล์รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยใช้ชื่อว่า The Cheesecake Factory ปัจจุบัน The Cheesecake Factory มีสาขามากกว่า 200 สาขาทั่วโลก โดยสาขาแรกในเอเชียนั้นเริ่มต้นในปี 2016 ที่เซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน และปีนี้ 2023 ที่ประเทศไทย Central World โซน I ชั้น G ค่ะ วันนี้ที่เราจะมาชิมชีสเค้กในตำนานของร้าน The Cheesecake Factory นั้น ตัวร้านเขายังไม่เปิดให้บริการนะคะ แต่เขาก็มีการตั้งบูธ Pop Up Store เพื่อให้ได้ลิ้มลองก่อนจะเปิดสาขาอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 ธันวานี้ค่ะ จริงๆ แล้ว The Cheesecake Factory มีชีสเค้กมากถึง 30 ชนิดเลยนะคะ แต่ว่าที่ Pop Up Store มีจำหน่ายเพียงแค่ 5 รสชาติเท่านั้น เราเลยขอเลือกชิม 2 รสชาติก่อน Fresh Strawberry Cheesecake Original ที่ได้รับความนิยมมาตลอดช่วงอายุของ The Cheesecake Factory กับ Godiva Chocolate Cheesecake ช็อกโกแลตเค้กไร้แป้ง ที่มีหลาย layer มากๆ 2 รสนี้ก่อนแล้วกันนะคะ Fresh Strawberry Cheesecake Original กับตำนานความอร่อยที่ได้รับความนิยมมาตลอดช่วงอายุของ The Cheesecake Factory ฐานด้านล่างจะเป็นแครกเกอร์บดที่มีความละเอียดมากกว่าฐานแครกเกอร์ชีสเค้กทั่วไป มีกลิ่นหอมของ cinnamon อ่อนๆ ตัวชีสเค้กที่มีความเนียนเรียบและรสละมุน ราดด้วยสตรอเบอรี่สดลูกโตที่เคลือบด้วย glaze สตรอเบอรี่ ปิดท้ายด้วยวิปครีมฟูๆ
โอ้ ดูดิเป็นครีมเลยอะ อืม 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 หอม อันดับแรกเลยนะสัมผัสนะคือเนื้อจะเป็นแบบเหมือนครีมเป็นมูส นุ่มละลายมาก แล้วก็ ตัวแครกเกอร์ข้างล่างอ่ะจะชุ่มเนยหอมเนย ตัดกับสตรอเบอรี่ เหมือนจะเรียกว่าแยมสตรอเบอรี่ไหมอ่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่ลูกมา แล้วก็วิปครีม อร่อยมากอ่ะ อืม กินสตรอเบอรี่ให้ลูก ได้มา3ลูกใหญ่มาก อืม อร่อย
โกไดว่าช็อกโกแลตชีสเค้กช็อกโกแลตชีสเค้กที่ใช้ช็อกโกแลตโกไดว่าแบรนด์พรีเมียมระดับโลกจากเบลเยียมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่ในปี 1926 นำมาเป็นส่วนประกอบหลัก ฐานด้านล่างเป็นเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งที่มีความหนึบของเนื้อเค้ก ชั้นที่ 2 ชีสเค้กช็อกโกแลต เนื้อเนียนรสละมุนที่มีความเข้มข้นด้วยการใส่เนื้อช็อกโกแลต chunk เข้าไปอีก ชั้นที่ 3 ช็อกโกแลตมูสที่มีความนุ่มและเบา สุดท้ายราดด้วยช็อกโกแลตปิดท้ายและโรยผงโกโก้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ เสิร์ฟพร้อมวิปครีมฟูๆเหมือนเดิม
ว้าว โอ้ย อืม อืม คือเนื้อชีสเขาอะ มันเป็นเหมือนมูสอะ ข้างล่างจะเหมือนบราวนี่ คนที่กินช็อกโกแลตคือเข้มเลยอะคือรสเข้ม ไม่หวานมาก แต่หอมชีสอะ หอมมากเลยอะ กินคู่กับวิปครีม อื อร่อยละลายในปากเลยอ่ะ
และทั้งหมดก็คือชีสเค้กที่แสนอร่อยจากร้าน The Cheesecake Factory ส่วนรายละเอียดของร้านอยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปดูกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย